Man vs Bee TV Series ที่ฉายในปี 2022 นี่คือการกลับมาอีกครั้งของโรวัน แอตคินสัน นักแสดงตลกอันเลื่องชื่อ ที่โด่งดังมาจาก Mr. Bean ซิทคอม 15 ตอนที่ทยอยฉายในช่วงต้นยุค 90 การกลับมาครั้งนี้ เขาต้องมาทำสงครามกับเจ้าผึ้งน้อยเพียงหนึ่งตัว ผลจากการต่อสู้ของเขานั้นจะสร้างความวินาศสันตโรมากแค่ไหน และไอการแสดงของเขานั้นยังคงความตลกขบขันเอาไว้ได้เหมือนเดิมหรือไม่ ก็ขอให้ทุกท่านเชิญรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ ซีรีส์ Man vs Bee เล่าเรื่องราวของสองสามีภรรยามหาเศรษฐีที่ต้องการจะไปพักร้อน จึงจ้างบริษัทเฝ้าบ้านมาดูแลบ้าน หมาและงานศิลปะราคาแพงมหาศาล โดยมีเทรเวอร์ บิงลีย์พนักงานบริษัทที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานรับหน้าที่เฝ้าบ้านครั้งนี้ครับบ้านหลังนี้ก็ไม่ธรรมดา เป็นบ้านไฮเทคสั่งงานด้วยเสียง มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม สมกับเป็นบ้านที่เก็บรักษาสุดยอดงานศิลปะมากมาย รวมถึงรถจากัวรุ่นแรกราคาหลายล้านเลยทีเดียวนะครับ และก่อนที่สองสามีภรรยาจะออกเดินทาง ก็ได้บอกกับเทเวอร์เรื่องการใช้หรือการสั่งงานในบ้านหลังนี้นะฮะ และกำชับในเรื่องของการเลี้ยงหมาสุดที่รักว่าห้ามให้กินอาหารประเภทถั่วเด็ดขาดและหากมีอะไรไม่เข้าใจที่เกี่ยวกับระบบภายในบ้าน ก็ขอให้อ่านคู่มือที่เตรียมเอาไว้ครับ ส่วนเทเวอร์นั้นก็ไม่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงแค่ลำพัง แต่ดันมีเจ้าผึ้งตัวจิ๋วเข้ามาด้วย และไอ้เจ้าผึ้งตัวน้อยนี่แหละนะฮะที่สร้างความวุ่นวายให้กับเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาคิดว่าผึ้งคิดจะทำร้ายเขา แต่เมื่อหาวิธีจัดการกับมันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสร้างความเสียหายให้กับบ้านมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านงานศิลปะข้าวของเครื่องใช้ของสะสม หรือแม้แต่หนังสือราคาแพงก็พังเละเทะ เพราะการจัดการในรูปแบบของมิสเตอร์บีนนั่นแหละนะครับซ้ำร้ายด้วยความเปิ่นเป๋อของเขาเองก็ทำให้คู่มือของบ้านนั้นไหม้ไฟจนได้ เขาไม่สามารถจัดการกับอะไรได้เลยนะฮะ ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือแม้แต่การเปิดปิดระบบของบ้านด้วยความมั่วทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนการจัดการเจ้าผึ้งร้ายก็มีตั้งแต่การใช้น้ำฉีดใส่ ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดมันออกมา ใช้ค้อนไล่ทุบ ใช้ไม้เทนนิสไล่ตี จับเข้าเตาไมโครเวฟ การใช้ระเบิด หรือแม้แต่การใช้เครื่องพ่นไฟเผาก็ตามนะครับแต่ไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนก็ไม่สามารถจัดการกับเจ้าผึ้งน้อยไปได้เลยฮะ แต่มันดันกลับส่งผลเสียหายให้กับสิ่งของ รถยนต์ หมาน้อย หรือแม้กระทั่งบ้านทั้งหลังเลยนะฮะนับว่าสร้างความชิบหายให้กับบ้านหนึ่งหลังได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับก็เอาเป็นว่าเทเวอร์บิงสลีย์จัดการกับผึ้งน้อยยังไงจะจัดการกับข้าวของเครื่องใช้งานศิลปะรถหมาและบ้านที่พังจากการทำสงครามระหว่างผึ้งกับเขาด้วยวิธีไหนก็ขอให้ไปติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เองเลยนะครับ Man vs Bee ถูกนำเสนอในรูปแบบของซีรีส์ขนาดสั้นที่มีเพียงแค่ 9 ตอน ตอนละประมาณ 10-19 นาทีเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมเองมองว่าถ้านำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์ไปเลย ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยในแง่ของการเล่าเรื่องนะครับ แต่สิ่งที่มันได้ผลจากการทำออกมาเพียงตอนละไม่กี่นาที มันทำให้เราคนดูนั้นรู้สึกว่าไม่เหนื่อย และมันมีเวลาพักหายใจหายคอนะครับการทำในรูปแบบของซีรีส์ขนาดสั้นก็มีความพีคของแต่ละตอน มันก็เลยทำให้เรานั้นอดคิดถึงงานคลาสสิกของโรวัน แอตคินสันจากซิทคอม Mr. Bean ไม่ได้เลยนะครับ มีหลายจังหวะที่ทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ในแบบการชม Mr. Bean มากๆ เช่นการที่เขาทำอะไรพังสักอย่างหนึ่งก็จะมีการซ่อมที่มันแปลกๆนะฮะการจัดการกับของที่มันพังแบบแปลกๆแบบซื่อๆไอ้โดยเฉพาะการซ่อมงานศิลปะราคาหลายล้านในแบบมึนๆของเขาเนี่ยแหละนะครับและนี่ก็คือเอกลักษณ์ของงานเขาที่ใช้แสดงมาตลอด ซึ่งพอมาใช้ในเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่ามันยังได้ผลอยู่นะครับแต่หากจะให้พูดถึงเรื่องของการตลบขบขัน ผมมองว่ามันลดลงกว่าสมัยที่เป็น Mr. Bean หรือหนังหลายๆเรื่องที่เขาแสดงมาก่อนหน้านี้ไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งผมเองนั้นตอนดูก็ไม่ได้ถึงกับหัวเราะปล่อยก๊ากอะไรมากมายนัก ก็ได้แต่หัวเราะอยู่ในลำคอและอมยิ้มเพียงเท่านั้นนะฮะ อย่างหนึ่งที่แอบหัวเราะออกมาบ้างก็เช่นตอนที่เขาจัดการกับเจ้าปลอกคอหมาที่มันเป็นชิปปลอกคอใช้เปิดประตูเข้าออกของสัตว์เลี้ยงนะฮะ ซึ่งมันวุ่นวายและเละเทะมากเลยนะครับ การขับรถหรูพาหมาไปหาสัตวแพทย์ โดยเฉพาะไอ้เรื่องการขับรถนั้น อย่าให้คนคนนี้ได้ขึ้นไปขับหลังพวงมาลัยเลยทีเดียวนะครับ รับรองว่ารถพังแน่นอน การแต่งตัวแปลกๆเพื่อปิดบังบางอย่างระหว่างที่คุยกับตำรวจ และฉากที่เขาหาผึ้งที่เข้าไปอยู่ในโครงสร้างของรถจากัวจนต้องรื้อและผ่ารถจนเละเป็นต้นเลยนะครับ หรือแม้แต่ในแง่ของการเล่นแบบทุ่มสุดตัวนั้นก็ดูลดน้อยลงไป ทั้งนี้เราก็พอจะเข้าใจได้ว่านี่ก็อาจจะเลยจุดสูงสุดของการแสดงของเขามาแล้วนะครับและรวมถึงอายุอานามที่มากขึ้น ซึ่งในการแสดงของ Man vs Bee อายุของเขาก็ปาไปถึง 67 ปีแล้วนะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วฮะ ดังนั้นสิ่งที่ชดเชยการแสดงแบบตลกขบขัน จึงเป็นการใส่อารมณ์ดราม่าเข้าไป และใส่ปรัชญาบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในซีรีส์นะครับ อารมณ์ดราม่าที่ใส่เข้าไปก็คือทีมสร้างเขาให้ตัวละครเทเวอร์นั้นมีครอบครัวแล้วครับมีภรรยามีลูกสาวแม้ว่าจะหย่าร้างกับภรรยาไปแล้วเขาก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีครับมีการสัญญาว่าจะพาลูกสาวไปเที่ยวแต่ก็มีเหตุจำเป็นจะต้องเลื่อนเพราะรับงานเข้าไปดูแลบ้านหลังนี้และนี่ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะฮะที่ทำให้เราเห็นว่าไอตัวละครของโรเวน แอตคินสันมีครอบครัวมันทำให้เห็นอารมณ์ในทางลึกของตัวละครมากขึ้นแล้วรวมถึงอารมณ์ที่พยายามจะปรับปรุงตัวเองบางฉากก็สามารถดึงอารมณ์ของเราให้รู้สึกถึงความรักความห่วงใยของพ่อต่อลูกได้ทำให้เห็นว่าเขาพยายามจะทำตามสัญญาและทำให้เห็นว่าเขาเป็นสามีและพ่อที่แย่แม้แต่พยายามทำให้ดีแต่ก็ดันมีเรื่องที่ทำให้มันแย่ลงและตัวเขาเองก็รับรู้ว่าตัวเองแย่ด้วยนะครับซึ่งในจุดที่แย่นี้เองทำให้เขาต้องหย่าขาดกับภรรยาต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวและหนังก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของผึ้งเพศผู้ที่มันเมื่อผสมพันธุ์กับตัวเมียแล้วนะฮะผึ้งตัวเมียก็ขับไล่ไสส่งเจ้าผึ้งตัวผู้ออกจากรังนะครับดังนั้นผึ้งตัวผู้ที่เข้ามากวนใจเขาก็เปรียบได้กับตัวละครของเทรเวอร์นั่นเองแหละนะครับนอกจากนี้ผึ้งก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่างที่มีขนาดเล็กๆนะฮะขนาดเล็กมากๆซึ่งคนทั่วไปนั้นสามารถก้าวข้ามมันไปได้ครับแต่คนที่ประสบปัญหาหรืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆอย่างเทรเวอร์กลับไม่ยอมปล่อยวางมันนะครับไม่ยอมที่จะก้าวข้ามมันไปทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จนกลายเป็นเสี้ยนหนามที่สำคัญของอุปสรรคของชีวิตยิ่งตั้งใจจัดการกับปัญหานั้นมากแค่ไหนก็สร้างปัญหาที่ใหญ่กว่ามากเท่านั้นครับ ในเรื่องของบรรยากาศนั้นดูรวมๆแล้วก็ดูดีนะฮะเล่าเรื่องส่วนใหญ่ในบ้านหลังเดียวเท่านั้นตัวละครประกอบที่เข้ามาในเรื่องนั้นก็ไม่ได้มีมากมายนักแต่ก็มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น2ตัวละครสามีภรรยามหาเศรษฐีตำรวจที่แวะเวียนเข้ามาดูบ้านหรือแม้แต่โจรเซ่อๆโง่ๆ3คนที่เข้ามาปล้นบ้านที่ถูกจับได้แบบโง่ๆนะครับ อ้อและซีรีส์นะฮะเขามีการหักมุมจบด้วยนะครับก็เป็นการหักมุมจบที่พยายามทำให้ตัวละครเทรเวอร์กลับเข้ามาอยู่อย่างถูกที่ถูกทางถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างตื้นเขินก็ตามนะฮะเขาทำให้ตัวละครเทรเวอร์กลับเข้ามาค่อนข้างง่ายไปหน่อยครับแต่ก็อย่างว่านะฮะซีรีส์แนวอารมณ์ดีอย่างนี้จะเอาอะไรมากมายเท่าที่เขาทำมาก็ถือว่าดีพอแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ชอบเลยก็คือการเปิดเรื่องให้เห็นว่าตัวละครเทเวอร์กำลังอยู่ในช่วงพิจารณาคดีซึ่งซีรีส์ก็ทำให้เราเห็นภาพวีรกรรมของเขาหลายวีรกรรมแล้วจึงย้อนกลับไปเล่าเรื่องตั้งแต่เทรเวอร์เริ่มเข้าไปในบ้านการได้เห็นวีรกรรมต่างๆของเขาก่อนการได้เห็นเนื้อเรื่องมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่สนุกเหมือนกับการถูกสปอยนั่นแหละนะครับก็เอาเป็นว่า Man vs Bee โดยโรวัน แอตคินสันก็ยังแสดงให้เห็นว่าการเล่าเรื่องในตัวละครแบบมิสเตอร์บีนมันยังมีมนต์ขลัง และเขาก็เป็นศิลปินตลกแบบแสดงเดี่ยวที่เก่งกาจอย่างแท้จริงนะครับ แต่ด้วยอายุอานามที่ขนาด 67 ปีแล้ว เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะสามารถแสดงอะไรแบบนี้ได้อีกต่อไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องเอาใจช่วยกันแหละนะครับซีรีส์มีพากย์ไทยด้วยนะฮะ รีบเข้าไปรับชมเลยนะครับ รับรองว่าอารมณ์ดีอย่างแน่นอน ซึ่งทางช่อง Super Review Channel ของเราก็ขอให้คะแนนความชอบ Man vs Bee เอาไว้ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังหรือซีรีส์ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ